สบายดีพี่น้องเบิดทุกคน
สบายดี
พระเจ้ามาขายเกลือ
สบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เขาเบิ่งเขาส้มสองปลาเมา สบายดีตอนเช้า เช้าแต่บ่เช้าบ่ได้สีสวยๆสีสวยๆแน่ทักทายสบายดีผู้อยู่ต่างประเทศ หรือว่าภายในประเทศลาวเนาะอยู่ทุกหม่องทุกบอน แล้วก็ฝั่งไทย มื้อนี้ มื้อนี้มื้อนี้หา เกลือเกลือต้มเองเกลือบานเฮาแต่ว่าบ่ได้แม่นอยู่เขตแถวปลาเมาได้เขต เขตทั้งเทิงพุ่นละ เกลือต้มเองกะราคากะถุงละยี่สิบบาท ป้าเมาก็เลย สิเอาเงินส่วนที่เอื้อยเอาไว้ให้นั่นแหละเนาะ หรือว่าพอตู้กับหลานนั่นแหละป้าเมาสิเอาไว้ แจกจ่ายพี่น้องบ้านเฮาเพอพี่น้องบ้านเฮาก็กินเกลือ ราคาก็บ่แพงเนาะ ได้กินเฮิงเติบยี่สิบบาทนี่คุ้มค่าถุงบักใหญ่ ป้าเมาก็เลยซื้อ ป้าเมาซื้อแล้วถุงหนึ่งมาแจะเบิ่งคักอะไร แตดโลกคัก มันเม็ดมันก็ละเอียดบัดนี้ซื้อถุงหนึ่งป้าเมาซื้อถุงหนึ่งทำอิฐเนาะ ให้อะไรเอามาให้ เอาเทใส่กระปุกซิมเบิ่งโหคือคักแท้ว่ะ คือคักแท้ก็เลย ควักเอามาเลย เอาจากอัน ซื้อจากเบิ่งจากสี่ร้อยบาทเนาะสิเอางบซื้อสี่ร้อยบาท ของอันพ่อตู้กับหลานทางแคนาดาเด้อ ก็สนับสนุนเอออุดหนุนเนาะอุดหนุนเพิ่น จะต้มเองบ่เกลือน่ะ ต้มเองบ่หรือหับเข้ามา
มาเขาเจ้ามา
สบายดี
โดยสบายดี
<laughs> แม่ค้ากันหน้าตางามแต่ ค่อยค่อยชิมเบิ่งแล้วมันคัก
โดย
เม็ดก็ละเอียดดี โดยเกลือต้มเอง
เกลือบ้านนาเตยนาเตยบอกเกลือ
นาเตยบ่
โดย
โดย
เกลือเค็มเกลือเค็ม
เออ เกลือเค็มคักอะไรยังวะ ห้วยแตดโลคือคักแท้ว่าเม็ดก็ละเอียด
เกลือต้มเด้มันเป็นเกลือตากเด้
โอ้ โดยโดย
ส่วนลายเขาเจ้ามาขายนั่นเขาเจ้าจากตัวว่าเกลือต้มหรือเกลือตาก
โดย อุ้ยเบิ่งโต๊ะเด้ออ่ะครบแม่นบ่ฮะ
เออกบแล้ว
เฮาสิเอาเฮาสิเอาเงินมาให้เจ้าเด้อ
โดยให้ง
โดยขอบใจหลายๆโอ้ย <coughs> เอาเนาะ เพิ่นก็เอาลงไว้ให้แล้วไปแล้วเนาะ ป้าเมาให้ไปเอาเงินน้ำเสาหลังเพราะว่าป้าเมาบ่ทันแลกเงิน เงินเงินพอตู้กับหลานให้น่ะเป็นเงินบาท และป้าเมาเสาหลังเพิ่นอยากได้เงินบาทหั้นนะไว้ซื้อของเนาะ ก็เลยให้ไปแวะเอาอยู่พุ่น เพิ่น ถุงละยี่สิบบาท ถุงละยี่สิบบาทเนาะเบิ่งนับสองสี่ อุ้ยคักอะไรถุงบาทใหญ่ สองสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ เพิ่นเพิ่นเพิ่นอันตื้มให้สองธง ตัวเพิ่นตื้มให้นี่ป้าเมาสิเอาไว้กินเนาะ ธงละเศร้าบาท <laughs> ซื้อหลายก็มีมีมีพิเศษเนาะพี่น้องโอ้ก็ ก็ดีเด้อเนาะเฮาซื้อแบบนี้ก็ดี ตื้มให้เด้อเพิ่นว่าสองถุงเพิ่นว่า โอ้ขอบมกขอบใจหลายๆ สี่ร้อยบาทเนาะเป็นเงินบาทก็สี่ร้อยบาท หาถุงก็ร้อยบาทสิบถุง ก็สองร้อยเนาะถุงละเศร้าบาท ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆนำพ่อตู้กับหลานทางแคนาดาเด้อ นี่ก็สิ จัดจัดให้พี่น้องเฮาได้กินเกลือ กินเกลือแซ่บเกลือต้มเอง เกลือบ้านนาเตยว่าซั่น ส้ม ส้มมัน บรรยากาศก็เงียบเหงานั่นแหละพี่น้องเนาะ เงียบเหงาบ่ว่าแต่เหงาแต่บรรยากาศ ใจก็เหงาพร้อม โอ้ยจะแม่นคักเนาะเจ้าว่าซั่นอยู่ใน เอฟ ซี ว่าจะแม่นเจ้าคักเนาะป้าเมาเนาะ อ่ะก็คอมเมนต์มาเล่นนำนี่เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มาเนาะ กับ เงาเงาคือว่าแหละเพิ่นบ่มีครูครูเว้าเนาะครูเว้า ครูเล่นครูเว้า <coughs> จ่ายเรียบร้อยแม่นบ่ เออโอเค ก็ดีอยู่ได้เพิ่นแถมให้ซองก็สิเอาไว้กินเองตัวแถม เดี๋ยวก็สิอัน ตัวซื้อก็สิเอาไว้แจกจ่ายให้พี่น้องกินเดี๋ยวถ้าติดตามชมมึงตามคลิปเนาะ สบายดี
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
สิเอาอ่าสิไปแจกเกลือน้ำปลาบ่ลูก
โดย
โอเค เพิ่นอยากไป สิหิวเอาคนละทงบ่ลูก
โดย
อืมโอเคหิว ผู้ไปเฮือนอัน เอื้อยอีทไปเฮือนเอื้อยอีทผู้ลูกทงหน้าผู้ เอาทงเดียวเถอะพี่ทงเดียว
เราจะมาเอาอีก
สามเฮือน อย่าพาวลูกอย่าพาวป้านับก่อน ผลอยากไปแลนมาอยากได้อยากหิวคือเขา
เอาไปให้ไฟวัดนะ
ถ่าป้าก็ได้ลูกถ่าป้าก่อนยืดถ่าอยู่ละแป๊บหนึ่ง ซื้อเกลือเนาะซื้อเกลือจำนวน มื้อเช้านี้รายงานไปแล้วเนาะ จำนวนสี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทก็ยี่สิบถุงเอาให้แม่เท่าดุยเนาะให้แม่เท่าดุยถุงหนึ่งมื้อเช้านี้แต่ว่าป้าเมาบ่ได้ทำคลิป แม่เท่าดุยเพิ่นมา ไป โอ้ยอีต้นเท่าบอสเด้ ไปลูกไป ย่างซื่อๆลูกฮะมึงดูอย่าหิวให้น้องหิวลูกให้น้องหิว ให้น้องหิว
นี่ลุงนี่ ลุงนี่โตน่ะ
เอาตัวใดก็ได้ตัวใดตัวใดก็ให้น้องโลด อันใดก็อยากซอยเนาะบอสเนาะตกแตกซะเนาะ มันเกินหนาหน่อยๆก็ได้ มันจะเกินหนาเบิ่งรถได้ลูกเบิ่งรถ มาป้าหิวน้ำมาลูกมา มาป้าซอยมาลูกมา เออป้าซอย รถรถ
มาค่ะเนี่ย ป้าเป็นพื้น
บ่บ่ยอมบ่ยอม
อีลาสิป้ายังทั้งคุณ
เออเอาเกลือมาให้มาเอานั่งมาเอา มาเอาตูน เอออยู่นี่อยู่นี่ครบเลย เฮ้ยเฮ้ยมึงไปน้ำมืออีดมาให้แน่ เอาเกลือมาให้ โอ้โธ่ วันนี้ได้เกลือมาฝากนะเบิ่งโอ้ยแม่
มาแต่ปากช่อง
เมื่อยบ่ เมื่อยแห้งบ่
ดี
สบายดี โอ้ย เอา
แบะหน่อย
โอ้ยขอบใจขอบใจเด้อบักลา
ต้องไผ
วันนี้วันนี้ให้สารไอโอดีนมาสั่น
ยังกะ
ให้เกลือถุงหนึ่ง
เออโอ้ยขอบคุณหลายๆถือว่าเอาเกลือมาซอย
<laughs> โดยซื้อเกลือเศร้าทงเนาะ
เออ
เศร้าทงเลยสิแบ่งปันพี่น้อง
อืมโอ้ยขอบขอบใจหลายๆ
พี่น้องใกล้ๆเฮือนป้าเมานี่ล่ะ
โอ้ให้ห่างให้มีให้ได้เบิ่งพี่น้อง
สาธุสาธุ อ่ะวันนี้มีไผแน่เดี๋ยวติดตามเบิ่งเนาะ เอาสบายดี
มันหนักบ่อัน
เอาเอาให้แม่เฒ่าลูกให้แม่เฒ่าทงหนึ่ง เออให้แม่เฒ่าทงหนึ่ง
เขาบอกมันล่ะ นักบ่
ใส่ใส่จินดามาแล้วบ่ลูกมาพี่ พี่
ฮะจืน
เอา
มา
เอาให้เอาให้นะลูกแพ้ เดี๋ยว
สบายดีพี่น้อง
ลูกแพ้เอาให้เอาให้แม่อิดลูก
สบายดีป่ะ
ให้แม่อิดทงหนึ่งเกลือ บ่บ่ลูกพี่เมื่อเอาอยู่เฮือน
โอ้ยลูกลูกข่อยลูกข่อย
เมื่ออยู่เฮือนเอามาให้ป้ามาให้ป้า
โอ้ย
บอกกะยาบ่เป็นหยัง
เลย กระยามา
อยู่เฮือนผู้ลูกหลานอยู่เฮือนผู้
กระยา
โอ้ยคนบ่คือหมู่อยู่เฮือนมีหลายเด้อลูก
โอ้ยลูก
อันนี้เอามาให้แม่เฒ่า
เออโอ้ยปึกเป็นคนอยากได้เนาะ
โอ้ย โอ้ยคนหน้าตางามๆเพิ่นเป็นอันนี้ตายแหละ
คนหล่อบ่หล่อให้มันเป็นจังซี่
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าแต่มือเอาอยู่เฮือนเด้อป้าแต่เด้อ
นี่ไปไปมาอยู่เพื่อนป้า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 
น่าใส่น่าใส่อัน
ป้าป้ามาป้าลูก
เอาไปให้แม่เฒ่าลูก แม่เฒ่าอยู่ตารางอ่ะเด้ของน้องบ้านน่ะ เดี๋ยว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 ป้าแต่มือเอาอยู่เฮือนป้าแต่ เอาให้แม่เฒ่าตรงนี้
สบายดี สบายดีเพิ่น
ซื้อเกลือแบ่งปันพี่น้องกินซื้อเศร้าทงเนาะเศร้าทง เดี๋ยวเบิ่งสิได้เฮือนไปแน่ สาธุ
ลาย เรือมาหาย
เมื่อยแห้งบ่นี่ เมื่อยแห้งบ่นอนละงอง
ตรงมาฮะ
อันนี้ทงเศร้าบาททงสิบพัน
สบายดี
เมื่อยคือกันเลยมาแต่ปากซอง
ผู้ขาเมื่อยมาแล้วนอนโคลูอยู่นี่ละเมื่อยแห้ง
เมื่อยแห้ง ของแดดแดดก็ตากแดดไป
โอ้ยไปเท่าไรบ่อน
โอ้ย
มันอยากโทรหาลูกกับว่าโทร
อืมไปซื้อโทรศัพท์น่ะ
คือโทรศัพท์
ป้าเขียวแดดไป แนมเห็นอยู่เพิ่นเขียวแดดไปพี่สังว่ะ
คือโทรศัพท์อยากโทรหาลูกกับบริโทร
เอามี เอฟ ซี มันอยากเห็นเอื้ออีดเนาะเห็นแล้วเนาะแต่ว่าป้าเมาบ่ได้พามือเฮือนเด้อ เอิ้นเพิ่นมาเอาอยู่บนเฮือนป้านี้รวมๆกันเนาะสิได้อำนวยอำนวยความสะดวกให้กับป้าเมาแน่ ยิบสินอยู่หักป้าออกมาก่อนเพราะมันสิค่ำเนาะ
ขอบใจเด้อว่าสิ
ใส่ใส่ใส่เอาให้ป้าลูก
ขอบใจเด้อแต่ได้ลูกได้มาให้ป้านะ
เจ้าบอส
มาให้ป้ามาลูก
ใส่ให้ป้าลูก
พี่พี่พี่มาให้ป้าพี่ พี่มาให้ป้าพี่ลูก
อันนี้มาให้ป้าแต่เนาะน้องบอสนี่เรียกกระหวงเด้อนี่
อืม
ให้ป้าแต่ให้ป้าแต่อีกถุงหนึ่งเอาลูกเอา
มามา มาลูกมา
เอาให้ป้าลูกให้ป้าเฮาเมื่อเอาอยู่เฮือนเฮาเมื่อเอาอยู่เฮือน
ป้าอุ้มมาลูกมาป้าอุ้มมาลูกมาป้าอุ้ม
เมื่อเอาอยู่เฮือนให้ป้าถือลูกเอ
เออ
อคำหูไปเมื่อเฮาป่ะนี่
ใจเด้ ออีซี่ขอบใจเด้อ
ไป
ไปเมื่ออยู่เฮ้ยไปลูก
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยร้านข่อยคือเป็นแน่นี่เนาะร้านข่อยคือเป็นแน่นี่เนาะไปเอิ้นอ้ายไปเอาอ่ะผู้นี้อยู่ใกล้เอิ้นมาเลย
สบายดีป่าลุง
อืมสบายดี
เอิ้นมาเอาเกลือเอาคนละถุงเกลือยิบเอาโลด
โดย
เกลือยี่สิบถุง
อ้ายอ้ายว่าสบายดีป่ะลุงมาเด็กน้อย
<laughs> สื่ออ้าย ขอขอบอกขอบใจทางพ่อ
อ่า
ขอขอ
ตู้กับหลาน
ขอบใจเด้อที่เอาเกลือให้ขาน้อย
น้ำมัน อาณาที่เอาเกลือให้
เอ้ยเว้าเป็นแต่แต่เนาะ คือเว้าเป็นตาม
เอาบ่บอก มันก็บอกเป็น
<laughs>
อายก็บ่บอกเป็น
อายอายเด็กน้อยปานวลอายเด็กน้อยบาดนี้ข้าวนี่โอ้ยได้ได้เกลือปัดอายเด็กน้อยบาดนี้
อายเล็กน้อยแล้วบอกเป็นเนาะพี่น้อง ปนวนบ่ค่อยเว้าเว้างงกงิก เว้าบ่ค่อยเป็น
อ้าวยังยังแต่
ขอบมกขอบใจได้หลาย
บายดี
ที่ช่วยเหลือเอาเกลือให้
โดยโดยโดย
ให้เจ้ามีสุขภาพเข้มแข็ง ให้สำเร็จในหน้าที่การงานเด้อ
ป้าเขามาเขาก็ได้สามถุง
ให้เสาแพงสามถุงเพิ่นสิไปให้ไผแน่เนาะแล้วแต่เพิ่น
ไปนอนเมื่อยได้แบบนี้
จ้าจ้า
ขอหน่อยขอกรุณาเมื่อก่อน
ขอกรุณา จ้า ขอกรุณา โอ้ย
กรุณาพังฉันให้
คำพ้องอยากได้อยู่เกลือ อยากได้อยู่ลูก บ่ เสียไปเฮ็ดหยัง เสียไปเฮ็ดหยังเกลือน่ะ
ไปให้อีแม่
นั่นน่ะบ่ เออไอ้หานอยากได้อยู่เกลือ เอาไปเฮ็ดหยังลูก เอาไปให้แม่ โอ้มีแต่ผู้อยากได้ไปให้แม่ กาฟิว กาฟิวเอ้ย มานี่ดูสิถามฮะ มาลูกกาฟิวมานี่ มามาป้าสะพาดมาไว้มาไว้
ติม
อีลา
นี่
อีลาอยากได้อยู่เกลือ
บ้าบ้า
<laughs> แทง ลูกเธอนะบอบอ อีลาอยากได้อยู่เกลือบอบอ
ข้างเนี่ย
เลือกขี่กระทาเด้ได้แล้วคนน่ะ
เสื้อผีกระทะ
เอออีลาก็ นี่แหละนิสัยของคนบ่ขี้โลอีหลาได้แหละนะว่าซั่นน้ำแม่พูนว่าซั่นเด้อ กาฟิว มาป้าสิถาม
นี่นะมันแม่นบ่
ป้าสิถามอยากได้อยู่เกลือลูก
ได้
อยากได้ ลูกจะไปเฮ็ดหยัง กาฟิวสิไปเฮ็ดหยังลูก
เอาไปเพื่อนไปไหน
<laughs> เสียไปเฮ็ดหยังเงินป้าแหน่นเงินป้าแหน่นเขาก็มีเกลือ
เจ้า
เอ้า อยากได้อยู่บ่เกลืออยากกินอยู่บ่เกลือ
เออ
กินส้ม อยากได้บ่ลูก น่ากินเกลือป้าจนเบิดกระปุกหนึ่งเลยจนป้าซื้อใหม่เลยซุมเจ้านะเอาบ่ เอาบ่ป้าเสียให้ เออเอาไปสะทงหนึ่งโอ้ย เอาไอ้หานไอ้คำพอง ขอบใจก่อนเอานกงามๆก่อนสามคน
ขอบใจเด้อ
เออเอามือไว้ลูก เอามือให้แม่เด้ออันเท้าคำพอง เจ้าเจ้าอย่าแกว่งอย่าแกว่งมันสิขาดลูก เอาเมื่อก่อนลูกเอาเมื่อให้แม่ล่าก่อน เอาแม่โทรมาเลย แม่โทรมาแล้ว เอิ้นแม่โทรมาเอาเกลือเกลือต้ม
อืมสบายดี
เป็นยังคือขยุบขยิบใส่อันตา
โอ้ยอยากนอนอยากนอนไปรับรับพ่อคุกอืม
เออเนี่ยนะบ่ เออเอาเอ้ยใส่แม่นี่วัน
ผมยังข้าวมาเขา
เออฝากเมื่อให้เล่าเนี่ยเด้อสะเด้อ
อืม
อ่าฝากเมื่อให้ครู่ดาวพี่น้องเพราะว่าแม่นี่วันอยู่กับครู่ดาว ฝากเมื่อให้เพิ่นทงนึงเอ้ย
อืม
อ่ะแบ่งปันเกลือให้พี่น้องเศร้าทงมื้อนี้จำนวนเศร้าทงเนาะเศร้าทงก็ได้เศร้าเฮือนเศร้าครอบครัว ครอบครัวหนึ่งก็มีหลายคนอยู่ มาแต่หายังคือสลือสลีเดียวนี่ เออ เมื่อยโอ้ยหากระตื่นนอน สัมพ่อเป็นทรงลงเสียงเลงเป็นคือบทสวงเนาะ อ่าโธ่ อ่ะเนาะคลิปนี้ชมยาวแล้วพี่น้อง ติดตามชมในคลิปต่อไปว่าป้าเมาสิไปให้ไผแน่เนาะยังเหลือจำนวนสี่สี่ธงเนาะบัดนี้เนาะ สี่ธงป้าเมาสิไปให้ไผแน่เนาะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนำ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเมาเด้อ ขอให้พ่อตู้แม่ตู้ พ่อตู้กับหลานเนาะเว้าผิดพ่อตู้กับหลานขออภัยหลายๆ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาส้ม อันนี้เป็น น้ำใจจากพ่อตู้กับหลานเด้อป้าเมาซื้อเกลือจำนวน แจกจำนวนซาวเฮือนนี่เนาะ แต่ส่วนที่ <coughs> ส่วนที่เหลือสี่ถุงนี่ป้าเมาสิไปให้ไปติดตามชมคลิปต่อไปเนาะก็สิให้คนพิเศษพิเศษพี่น้องติดตามชมเด้อ คนพิเศษคือไผ คู่ฮอตคู่ฮิตเนาะ ทารุ่นทาเบิ่งเนาะเอาป้าเมาสิไปฮอตฮิตคู่ใด <laughs> พอกันคลิปหน้าสบายดี